Soundcore พี สี่สิบ ไอ ดูคลิปนี้จบใช้งานเป็นแน่นอน สินค้าในกล่องครับก็จะมีหูฟังคู่มือนะครับ จุกยางเพิ่มอีกสี่ไซส์นะครับอันนี้หนึ่งไซส์หนึ่งครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับ สแกนเพื่อลงทะเบียนแอปนะ มีทั้ง iPhone และ Android นะครับ หน้าแรกครับ ก็วิธีเลือกจุกยางครับ ให้เหมาะกับหูนะ ตัวนี้มันเปลี่ยนจุกได้นะทุกคน ฉะนั้นก่อนที่จะใช้งานเนี่ย วิธีเปลี่ยนครับก็ดึงออกมา แล้วก็ใส่จุกนะครับ ที่ไซส์ให้เหมาะกับหูเรานะ เพื่อให้ใส่สบายที่สุดนะครับ ตรงนะ นี่แค่นี้เข้าแล้วนะครับ ใส่ง่ายนะ ต่อง่ายนะ ก็แนะนำครับ เลือกให้เหมาะกับหูนะครับ การเชื่อมต่อครั้งแรกครับหยิบออกมาจากเคสครับ แล้วก็ค้นหาชื่อนะครับ จะขึ้นชื่อว่า Soundcore พี สี่สิบ ไอ นะครับ กดเชื่อมต่อได้เลยครับ อันนี้เชื่อมต่อแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราใส่หูฟังกลับกล่องนะครับ จะตัดการเชื่อมต่ออัตโนมัตินะครับ เห็นไหมครับ นี่เนาะ ไม่เชื่อมนะครับ ครั้งต่อไปครับ หยิบออกมาครับ จะเชื่อมอัตโนมัตินะครับ เห็นไหม ไม่ต้องกดอะไรเลยเนาะ นี่ เห็นไหมครับ เชื่อมแล้วเนาะ ชาร์จแบตเคสเนี่ย ถ้าเกิดหูฟังเนี่ย ชาร์จเนี่ย ชาร์จเคสเนี่ยเต็มไปในสามชั่วโมงนะครับ เคสนะ หูฟังเนี่ยชาร์จสิบนาทีเล่นได้ห้าชั่วโมงนะครับ ส่วนไฟเนี่ยจะมีไฟตรงนี้นะ มันจะมีไฟตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับ ไฟตรงนี้ครับ ขีดขีดนี้นะ ดูรูปนะครับ ถ้าเกิดเป็นขีดสั้นสีแดงเนี่ยคือเหลือน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเป็นขีดแบบสั้นๆแบบนี้นะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นสีขาวเต็มเลยคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ส่วนตอนชาร์จแบตนะครับ ตัวนี้ชาร์จได้สองแบบนะครับ เราจะชาร์จเสียบตูดโดยตรงนี้ได้นะครับ เสียบแบบนี้ได้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดแบตมันเต็มเนี่ยจะเป็นสีขาวค้างนะครับ แล้วก็ดับไปนะครับ วิธีที่สองที่จะชาร์จได้ครับ คือชาร์จแบบไร้สายครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็สามารถชาร์จไร้สายได้ด้วยนะครับ ชาร์จโดยไม่ต้องเสียบสายนะครับ วางไว้เฉยๆก็ชาร์จได้นะครับ การรีเซ็ตหูฟังนะครับ ก่อนรีเซ็ตนะครับ ลบชื่อหูฟังจากเครื่องไปก่อนนะครับ ลบจากเครื่องไปเลยนะครับ แล้วก็ แล้วก็เอาหูฟังนะครับ เอาหูฟังใส่กับเคสนะครับ ปุ๊บ กดปุ่มด้านหลังตรงนี้นะครับ กดค้างไว้สิบวิครับ จนกว่าไฟกระพริบนะครับ กดยาวๆเลยนะ กดยาวๆเลย ไฟจะกระพริบนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง เห็นไหมครับ กระพริบรัวๆนะครับ นี่คือรีเซ็ตเสร็จแล้วครับ พอรีเซ็ตเสร็จแล้วครับ หยิบขึ้นมาเหมือนเดิมครับ แล้วก็หาชื่อนะครับ เห็นไหม กดเชื่อมได้เลยครับ อันนี้คือรีเซ็ตนะ กรณีว่าดังครั้งเดียวเนาะ การรีเซ็ตนะครับ การรับสายนะครับ กดสองครั้งด้านไหนก็ได้ครับ เพื่อรับสายนะ หนึ่ง สอง การวางสายนะครับ กดค้างสองวิด้านไหนก็ได้ครับ เพื่อวางสายครับ หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็ปล่อยครับ สายเข้าไม่อยากรับนะครับ กดค้างสองวิครับ ด้านไหนก็ได้นะครับ ใช้งานข้างเดียวก็ทำได้เหมือนกันครับผม การควบคุมการเล่นนะครับ ด้านซ้ายนะครับ กด สอง ครั้งครับ เพื่อเลื่อนเพลงครับ หนึ่ง สอง นะครับ เห็นไหม เป็นการเลื่อนเพลงนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยกด สอง ครั้งเป็นการหยุดเล่นเพลงครับ หนึ่ง สอง ครับ หยุดหรือเล่นเนาะ สองครั้งนะครับ ต่อไปนะครับ การเข้าโหมดตัดเสียงรบกวนนะครับ แตะปุ่มด้านไหนก็ได้นะครับ ค้างไว้ สอง วินะครับ จะเป็นโหมด เอ เอ็น ซี กับโหมด Transparency นะครับ ร้องในหูฟังครับ เป็น เอ เอ็น ซี กับ Transparency นะครับ ในหูฟังจะฟังรู้นะครับ กรณีที่ใช้งานข้างเดียวนะครับ กด สอง ครั้งเป็นการหยุดหรือเล่นนะครับ หนึ่ง สอง ครับ เป็นการหยุดหรือเล่นนะ ใช้งานข้างเดียวนะครับ ส่วนการกดค้าง สอง วินะครับ เป็นการเปิดโหมดระหว่าง normal กับโหมดรับเสียงภายนอกนะครับ ประมาณนี้ครับ ใช้งานข้างเดียวครับ การเชื่อมต่อแอปนะครับ แอปชื่อแอป Soundcore นะครับ search ก็ได้ครับ หรือโหลด คิว อาร์ Code ที่กล่องหรือว่าคู่มือก็ได้นะครับ กดมาที่แอป Soundcore ครับ มันจะเจอเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดหาไม่เจอแบบผมนะครับ ถ้าเกิดหาไม่เจอครับ กดตรงนี้นะครับ กดที่ Add Device นะครับ แล้วกดเลือกเป็นหูฟังบลูทูธนะครับ แล้วเครื่องสแกนหานะครับ เห็นไหมครับ พี สิบ ไอ ขึ้นแล้วกดเข้าไปครับ พี สิบ ไอ นะครับ ในแอปเนี่ยก็บอกครับให้เลือกใส่จุกเนาะ อันนี้ไม่มีอะไรข้ามไปครับ อันนี้ปุ่มกดเขาบอกไว้นะครับ เข้าใจแล้วนะครับ หน้าตาแอปครับ หน้าแรกก็จะบอกแบตหูฟังซ้ายขวาครับ บอกแบตเคสด้วยนะ อันนี้โหมดเสียงรบกวนครับ เลือกได้ครับตัดเสียงรบกวน โหมด normal ครับ Transparency นะครับ ตัดเสียงรบกวนเนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมดนะครับ มีให้เลือกด้วยนะครับว่าเป็น สาม โหมดนะครับ คือแบบ adaptive นะครับ ปรับได้ สาม ระดับนะครับ เลือกได้นะครับ แล้วก็แบบ manual นะครับ แล้วก็อันนี้อะไรไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะ ไอ้ multi scene เนี่ยเลือกว่าระหว่างการเดินทางขนส่งครับ outdoor หรือว่า indoor เลือกได้ครับ แล้วแต่สะดวกเนาะ ต่อไปครับ อันนี้คือ white noise ครับหมายถึงตัดเสียงรบกวนลมนะครับ ก็เปิดไว้นะครับ ถ้าอยากเจอลมเยอะๆเนาะ ต่อไปครับ มีการปรับ เอ เอ็น ซี ครับ ไม่ใช่ดูดิ ปรับโทนเสียงได้นะครับ นี่โทนเสียงเอาโทนแบบไหนเลือกได้นะ เลือกได้นะครับ แล้วแต่แนวนะครับ หรือว่าคุณจะปรับเองก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะ แล้วก็ยังไม่จบนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่ามันเหมือนการ test หูของเราครับ แต่ต้องใส่หูฟังเพื่อกด test นะ อันนี้ค่อยว่าอีกทีนะครับ แล้วก็เมื่อกี้สังเกตไหมครับ ปุ่มกดเนี่ยเพิ่มลดเสียงไม่ได้ใช่ไหมครับ เพื่อนๆมาตรงนี้ครับ control นะครับ ก็ตั้งได้นะครับ ผมตั้งให้เป็นหนึ่งครั้งแล้วกันนะหนึ่งครั้งด้านซ้ายเป็นเพิ่มเสียงแล้วกันนะครับ ด้านขวานะครับ เอาเป็นลดเสียงอย่างนี้เราก็ตั้งได้ครับ เนี่ยเราก็สามารถตั้งได้ แล้วแต่สะดวกเนาะ ตั้งได้นะครับ ตั้งปุ่มได้นะครับ สนใจหูฟังตัวนี้ จิ้มตะกร้าสีเหลืองตรงนี้ได้นะครับ มีอะไรสงสัยเกี่ยวกับหูฟังบลูทูธ คอมเมนต์สอบถามกันมาได้ อยากได้หูฟังคุณภาพติดตามช่องคมมาวิว ช่องผมไลฟ์สดตอนสองทุ่ม สวัสดีครับ